SCB Securities present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Stock Gallery ก็มาพบกับกิฟต์ รวินุช ปิยะเกรียงไกร นักวิเคราะห์ที่ดูแลหุ้นกลุ่มยานยนต์จากบล.ไทยพาณิชย์ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นล่าสุดของกลุ่มยานยนต์นะคะ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางครม.ได้มีมติเห็นชอบมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% หรือ BEV ในประเทศ ซึ่งจะครอบคลุมรถยนต์ประเภทรถยนต์นั่ง รถกระบะ และรถจักรยานยนต์ค่ะ มาตรการจูงใจด้านราคาสำหรับผู้ซื้อนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมาตรการทางด้านภาษี อย่างเช่นการลดอากรนำเข้าและภาษีสรรพสามิต และส่วนที่ไม่ใช่ภาษีก็คือการให้เงินอุดหนุนค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามประเภทของรถและราคาขาย ประเทศไทยตั้งเป้าก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคเอเชีย และตั้งเป้าผลิตรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ให้ได้ 30% ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดในประเทศภายในปี 2573 หรือปี 2030 ค่ะ มุมมองของเรานะคะ ต่อมาตรการสนับสนุนการใช้รถ BEV มีอยู่ 4 ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของราคา มาตรการดังกล่าวที่ออกมาเนี่ยทำให้รถ BEV มีราคาที่ถูกลงและเรามองว่าสามารถที่จะจับต้องได้มากขึ้นค่ะ โดยเราคาดว่ากลุ่มรถยนต์นั่งจะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้มากที่สุดนะคะ โดยเราประเมินว่ามาตรการสนับสนุนของทางรัฐบาลจะช่วยให้ราคาขายลดลงได้ประมาณ 11-31% สำหรับรถ BEV ที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนทั้งในส่วนของการลดอากรนำเข้า ลดภาษีสรรพสามิต และมีเรื่องของเงินอุดหนุนด้วยนะคะ ประมาณ 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน และเราประเมินว่าราคาขายเนี่ยน่าจะลดลงได้ประมาณ 13% สำหรับรถ BEV ที่มีมูลค่าสูงกว่า 2 ล้านบาทค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ได้รับส่วนช่วยในเรื่องของเงินอุดหนุนนะคะ จากการประเมินของเราค่ะ มาตรการจูงใจด้านราคาจะทำให้รถ BEV เนี่ยมีราคาถูกลงแล้วก็จับต้องได้มากขึ้น โดยถ้าเราดูกลุ่มของรถ BEV ที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท เรามองว่าช่วงราคาขายจะลดลงสู่ระดับที่สามารถเทียบเคียงได้กับรถประเภท B ถึง C segment แทนที่จะเป็นประเภท C ถึง D segment แบบเดิมโดยที่ไม่ได้มีมาตรการสนับสนุนนะคะ ซึ่งในส่วนของราคาขายจริงแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอในเรื่องของค่ายรถยนต์ต่างๆ มีการประกาศอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่2นะคะ ก็คือมีคำถามว่าแล้วในแง่ของตลาดยานยนต์ไทยเนี่ยจะมีความเหวี่ยงไหวรุนแรงเหมือนตอนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงของโครงการรถคันแรกหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรามองว่าไม่น่าที่จะเป็นแบบนั้นค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยตลาดรถของ BEV เนี่ยยังคงเป็นตลาดที่เป็นตลาดเฉพาะ แล้วก็ยังมีสัดส่วนที่น้อยอยู่นะคะ หากว่าเราดูยอดขายของรถ BEV ประเภท 4 ล้อในปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่จำนวนประมาณสัก 2,000 คัน หรือคิดเป็น 0.3% ของยอดขายรถยนต์ในประเทศ ในเรื่องของระยะเวลาของมาตรการเองเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการสนับสนุนรถ BEV จะอยู่ที่ประมาณ 4 ปีนะคะ ซึ่งน่าจะเริ่มได้ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยน่าจะนานกว่าโครงการรถคันแรกนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง และในส่วนของประการสุดท้ายก็คือถ้าเราดูเนี่ยรถประเภท Grey Market หรือว่ารถนำเข้าจากผู้นำเข้ารถยนต์อิสระเนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าค่ายรถยนต์ที่จะนำเข้ารถ BEV มาเพื่อจำหน่าย แล้วก็ให้ได้รับส่วนสนับสนุนตามมาตรการนี้เนี่ยมีเงื่อนไขค่ะ มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีการผลิตรถ BEV ในประเทศภายในปี 2567-68 เพื่อชดเชยจำนวนรถที่มีการนำเข้ามา เรื่องที่3นะคะก็คือขนาดของ supply chain ค่ะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย supply chain ของยานยนต์ไฟฟ้าถือว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ความก้าวหน้าในเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆได้อย่างมากมายสำหรับผู้ผลิตแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะคะในการที่จะเข้าสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ของยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ อย่างเช่นในเรื่องของธุรกิจแบตเตอรี่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การประกอบรถยนต์รวมถึงในเรื่องของเครื่องชาร์จ EV นะคะ เรามีมุมมองเป็นบวกนะคะต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ แต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยต้องเรียนว่าในส่วนของธุรกิจนี้น่าจะยังไม่ได้ให้กำไรอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มแรกของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เราแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยให้ความสำคัญกับการทำได้จริงของแผนต่างๆที่ผู้ประกอบการได้มีการวางไว้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทำได้จริงแล้วเนี่ยจะเป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการนะคะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ของยานยนต์ไฟฟ้าในระยะยาวค่ะสำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์แบบเดิมนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ยานยนต์ที่ใช้น้ำมันนะคะ เรามองว่าปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้อยู่รอดได้คือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นพัฒนาการบ้างแล้วนะคะว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายเดิมก็เริ่มที่จะมีการเข้าสู่ในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น และเรื่องที่4นะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของการยอมรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า BEV ในบ้านเรานะคะ เรามองว่าปัจจัยสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนการใช้รถ BEV ในประเทศไทยก็คือในเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐนะคะ ณ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะคะว่ามีในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของราคาสำหรับผู้ซื้อมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีนโยบายอื่นๆเพิ่มเติมเหมือนอย่างเช่นในต่างประเทศด้วยเนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยได้มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างในต่างประเทศเองก็จะมีการให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ซื้อรถ BEV นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมทางด่วนหรือว่าที่จอดรถนะคะ ซึ่งเราเห็นมาตรการดังกล่าวอย่างนี้เนี่ยในต่างประเทศ การสนับสนุนจากทางฝั่งผู้ขายนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการเพิ่มจำนวนรถ BEV มากขึ้นนะคะในตลาดเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกได้มากขึ้น และส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มความครอบคลุมของเครื่องชาร์จ EV เพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงง่ายมากขึ้น รวมถึงส่วนช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่าย อย่างเช่นค่าไฟนะคะ ให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้แล้วก็เป็นแรงจูงใจนะคะ และนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับหุ้นกลุ่มยานยนต์ที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ครั้งต่อไป Stock Gallery จะมีเรื่องราวดีๆ เรื่องใดมานำเสนอ จะมีนักวิเคราะห์จากบล.ไทยพาณิชย์ท่านใดมาแนะนำเรื่องราวดีๆให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีก ติดตามกันได้ในครั้งถัดไปนะคะกับ Stock Gallery by SCBS Research สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ